สนับสนุนโดย True เคียงคู่สู้โควิด ให้คนไทยชนะไปด้วยกันกับ True ห้าจี และบริการที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
Shoot. Um,
เปิดใจไมค์
like
พิรัชต์กว่าจะได้มาร่วมงานฮอลลีวูดกับหนัง
Pierce Brosnan,
The Misfits
Hermione Corfield.
โปรเจกต์อื่นด้วยนะ
เอาณัฐพรถ่อมตัวไม่ได้กลับมาทวงบัลลังก์เจ้าแม่ Tiktok
แล้วเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่ยังไม่ใช่ละครยังเป็นเอ่อเป็นโปรเจกต์
ปิดจบข่าวลือโหน่ง ชะชะช่าโพสต์ภาพร่วมเฟรมภรรยา
เปิดหน้าหนังสือเยาวชน The Bench ผลงานการเขียนของ Duchess Meghan
เอ็ม วี บูมบายายังคงแรงยอดวิวทะลุหลัก หนึ่งพันสองร้อย ล้าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องหญิงคนสวย
นี่
ชุดสวยมากเลย
พอดี
นี่เอาเอาแขนออกผิดรูหรือเปล่า
ช่วงเนี้ย <laughs> ถูกแล้วถูกแล้วเอาไว้ฉีดวัคซีนไงที่บอก
ถูกรูเปล่า อ๋อ
อืมนี่
ถูกรูนะ อื
<laughs> จะบอกว่าช่วงนี้พักการรำวงไปนิดนึงนะคะเลยเอาชุดที่แบบใช้งานรำวงมาใส่
ม นี่เราช่วยไง เราช่วยคณะ
ใช่ อ่ะถูก
คณะเออลูกทุ่งใช่ไหม
แบวแบว
เออ
<laughs> มากันที่เรื่องราวของคดีฟ้องร้องกันนะคะโดยที่ทนายเจมส์เป็นคนดูแลก็มีคดีของ
ครับ
พอชกับดาวแล้วก็น้องก้าวกับเจนนี่ค่ะ
อืม ครับ
กรณีพอช ศรัณย์แจ้งความเอาผิดอดีตแฟนสาวดาวพิมพ์ทองข้อหาทำร้ายร่างกายโดยคดีนี้มีหมายเรียกจากตำรวจให้ดาวเข้าให้ปากคำในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่เจ้าตัวไม่ได้ไปค่ะล่าสุดทนายเจมส์ก็อัปเดตความคืบหน้าว่ามีหมายเรียกดาวแต่ดาวไม่ได้ไปคือเลื่อนซึ่งเลื่อนเนี่ยมีสองอย่างคือเลื่อนไปตามกำหนดที่ผู้ต้องหาขอในกรณีแบบนี้ตำรวจก็จะออกมาดูว่ามีคดีหรือเปล่าซึ่งก็อาจจะออกหมายเรียกครั้งที่สองแต่ถ้าครั้งที่สองไม่มาอีกหรือขอเลื่อนอีกก็จะเป็นหมายจับนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการออกหมายเรียกครั้งที่สองขึ้นกับตำรวจว่าอนุญาตให้ถึงให้เลื่อนไปถึงเมื่อไหร่ค่ะ
มาถึงประเด็นนี้นะครับ ถามว่าพอชเนี่ยคิดจะยอมความหรือเปล่า ทนายเจมส์ก็บอกว่าตอบไม่ได้ มันต้องขึ้นอยู่กับพอชเขาเป็นคนที่เสียหาย ว่าเขาจะต่อหรือพอแค่นี้ หรือจะประนีประนอม อันนี้ขึ้นอยู่กับอนาคตที่บรรยากาศดีๆจะกลับมานะครับ คิดว่าคร่าวๆนะครับ น่าจะมีการติดต่อคุยกันบ้าง ส่วนทิศทางเนี่ยยังไม่ขออัปเดตอะไรดีกว่า เพราะยังตอบไม่ได้ ส่วนเรื่องของอาญานะครับไม่รู้ว่าเขาจะแจ้งข้อหาอะไรแต่ดูจากบาดแผลบาดแผลเนี่ยสาหัสข้อมือเนี่ยเส้นเอ็นมันขาดรักษาตัวเกินยี่สิบวันเนี่ยคืออาการเขาเรียกว่าบาดเจ็บสาหัสความผิดนั้นนะครับจะยอมความกันไม่ได้นะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการเจรจาในทุกๆช่วงเพื่อจะรับสารภาพบรรเทาความเสียหายไป แล้วก็ให้ศาลเนี่ยลดหย่อนโทษให้ สุดท้ายแล้วนะครับยังเ, เรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ยยังไงก็ต้องไปจบที่ศาลนะฮะแต่ยังไม่ถึงกับต้องภาคทันเหมือนแบบติดคุกติดตารางอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันสามารถเจรจาได้ทุกช่วงย้ำนะฮะเจรจาได้ทุกช่วงแล้วคนที่เคยมีความรู้สึกดีๆต่อกันเนี่ยมันน่าจะคุยกันง่ายเพราะเคยมีพื้นฐานที่ดีต่อกันครับ
ส่วนคดีที่เก้าฟ้องเจนนี่ตอนนี้ไต่สวนมูลฟ้องจบแล้วนะคะทั้งสองฝั่งเหลือการไต่สวนพยานอีกหนึ่งปากซึ่งก็เป็นนัดสุดท้ายค่ะหลังจากนี้ก็จะทราบแล้วว่าศาลจะประทับรับฟ้องหรือไม่หากประทับรับฟ้องก็จะต้องมีการประกันตัวนัดสุดท้ายที่จะมาถึงน่าจะเป็นกรกฎาคมนะคะถือว่าเป็นนัดสำคัญชี้ชะตาได้เลย ถามว่าเก้าจะชนะไหมในส่วนพยานหลักฐานก็คือชัดเจนก็ต้องมาดูความเห็นนะคะว่ามันเป็นความยินยอมเป็นลิขสิทธิ์ของเขาอันนั้นเราไม่ได้ติดเราติดที่ว่ากฎหมายบอกไว้แล้วว่าถ้าไม่จ่ายค่าตัวนักแสดงก็ถือว่าละเมิดลิขสิทธิ์จะมีเจตนาหรือไม่มีเจตนาก็แล้วแต่แต่กฎหมายอันนี้ในมุมมองของพี่นะแต่ว่าศาลอาจจะเห็นต่าง
ส่วนในเรื่องของตัวเลขลิขสิทธิ์นะครับยังไม่ได้กำหนดครับเพราะยังไม่รู้ว่ารายได้ของเขาเนี่ยเท่าไหร่คือยื่นไปแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าเข้าสำนวนหรือยังนะครับส่วนที่เคยบอกว่าสามล้านเนี่ยต้องอธิบายกันอีกรอบหนึ่งเคยมีคนถามว่าจะฟ้องเท่าไหร่นะครับเลยบอกไปว่าประมาณสามล้านเพราะถามถึงรายได้ของน้องก้าวน้องก้าวบอกว่าเขาเคยได้ล้านละ สองหมื่นห้าพัน นะฮะไม่ได้หมายความว่าจะจะเรียกเนี่ยสามล้าน สามล้านนะฮะประมาณเฉยๆนะฮะเราต้องได้หมายเรียกคดีอาญาก่อนว่ารายได้ของเจนนี่เนี่ยกับเพลงนี้เนี่ยได้เท่าไหร่เราถึงจะ ตั้งต้นในคดีแพ่งส่วนเรื่องของการฟ้องลบเพลงนั้นทนายเจมส์บอกนะครับบอกไม่อยากจะให้เกิดขึ้นเลยเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยมันจะมีสักกี่คนที่ทำได้ถึงสามร้อยห้าสิบล้านวิว
อืม
มันเป็นตำนานที่มันแบบ ลบล้างกันยากอ่ะก็เลยไม่อยากลบครับ
ก็ปล่อยให้เป็นทางเลือกสุดท้ายไงใช่ไหมล่ะ
ถูกต้อง
อืมเพราะว่าตัวเราเองเราก็ไม่อยากลบไงสามร้อยห้าสิบล้านวิวหายไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เยอะมากเยอะมากและ
อืม
รายได้ก็สูงมากนะสามร้อยห้าสิบล้านวิวเนี่ย
แล้วเขายังได้เรื่อยๆไหมคะหมายถึง
ก็ถ้าเกิดว่ายอดวิวมันมาเรื่อยๆมันก็ได้เรื่อยๆฮะ
อ๋อสมมุติจากสามร้อยห้าสิบกลายเป็นสามร้อยห้าสิบเอ็ด
ห้าร้อย
สามร้อยห้าสิบสอง ทุกล้านได้ตลอดอยู่แล้วอืม
ได้ตลอด ได้ตลอดได้ตลอด นะครับอ่ะตอนนี้ถ้าเกิดจะ
เดี๋ยวก่อนนะ ได้ตลอดเจนนี่ก็เก็บตลอดเนี้ยเหรอ
ถ้าเกิดยังไม่ลบนะ
อ๋อหมายหมายถึงว่าก่อนหน้านี้ที่เขาไม่เคยแชร์อย่างเงี้ยเหรอ
ผมว่าปกติแล้วคือมันได้ตลอดมันก็มันก็ มันก็ add up มาตลอดแหละ
อืม ก็เดี๋ยวให้เขาไปจัดการ
ใช่ใช่นะฮะ
คุยกันเอง
แต่ถ้าจะพูดถึงคดีความหรือว่าเรื่องราวของเจนนี่คนเดียวคงไม่แฟร์หรอก
ค่ะค่อย
ต้องพูดถึงแฟนเจนนี่ด้วย
work from home
คือน้องยิวเนี่ยล่าสุดเนี่ยเจอประเด็นไปลงโทษเลยนะฮะมีการแบบเขาเรียกว่าขอใช้คำว่าภาคทัณฑ์เลยดีกว่า
ค่ะ อือหือ
นะฮะถ้าจำมาได้ไอ้ work from home เนี่ยแหละเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยโดนภาคทัณฑ์อะไรครับ นี่เลย <laughs> นอกจากจะกรณีที่หวานใจนะฮะในตำรวจยิวนะครับของนักร้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่เมื่อกี้เราเพิ่งอ่านข่าวไปนะครับได้ออกมาไลฟ์พูดถึงเรื่องการ work from home จนทำให้มีข่าวตามมาว่าเจ้าตัวอาจจะถูกลงลงโทษให้ย้ายจากที่ช่วยราชการฝ่ายอำนวยการให้กลับไปปฏิบัติหน้าที่ในสังกัดตำแหน่งผู้บัญชาการหมู่งานปราบปรามสถานีตำรวจภูธรมายอครับ
ล่าสุดคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงดำเนินการเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ข้อเท็จจริงเขาบอกว่าการกระทำของยิวฉัตรมงคลเป็นการใช้คำพูดที่รู้เท่าไม่ถึงการ ขาดการยั้งคิดและไตร่ตรอง ไม่อธิบายให้บุคคลทั่วไปเนี่ยเข้าใจอย่างถูกต้อง
อืม
ประชาชนก็เลยเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ในทางลบ เกิดภาพลักษณ์ความเสียหายต่อองค์กรนะคะของหน่วยงานและสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ดังนั้นคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง พิจารณาเห็นว่าการกระทำของยิวเป็นการกระทำที่ขาดความรอบคอบในการคิดวิเคราะห์ใช้ถ้อยคำเพื่อสื่อสารกับคนทั่วไป ไม่ระมัดระวัง ขาดการไตร่ตรอง ทำให้ถ้อยความที่สื่อความหมายออกไป เกิดความเคลือบแคลงสงสัยจนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบนะคะ แต่เจ้าตัวก็ยอมรับว่าเป็นความผิดของตนจริงค่ะ
ซึ่งผู้บังคับบัญชานะครับสั่งการและกำชับแล้วถือว่าพฤติการการกระทำนั้นเป็นความผิดทางวินัยอย่างไม่ร้ายแรงนะครับตามพรบตำรวจแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดมาตราเจ็ด กล่าวก็คือต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาซึ่งสั่งในหน้าที่ราชการโดยชอบโดยกฎหมายนะครับและระเบียบของทางราชการโดยไม่ขัดขืนหรือว่าหลีกเลี่ยงต้องไม่ใช้กิริยาวาจาหรือว่า พฤติกรรมนะฮะในลักษณะที่ไม่สมควรนะครับและต้องไม่กระทำหรือละเว้นการกระทำใดๆเพื่ออันเป็นการเสียหายแก่ราชการหรือเสียระเบียบแบบแผนวินัยตำรวจในการนี้ ผู้ผู้บัญชาการนะครับผู้บังคับบัญชาเนี่ยก็เลยสั่งลงโทษภาคทัณฑ์สิบตำรวจตรีนี่ฉัตรมงคลสมแก้ว
แต่ก็พักทันไว้ก่อน ไม่ได้ถือว่าแบบ
ใช่ ก็ไม่หนักมาก
ความผิดร้ายแรง อืม
นะครับอืม
มากันที่ข่าวลือนะคะ ที่แบบว่า เอ้ย ทำไมครอบครัวนี้ไม่ค่อยเห็นหน้าค่าตาอยู่ด้วยกันเลย คุณโหน่งกับภรรยา
อืม
ล่าสุดวันเกิดลูกชาย ก็มีภาพครอบครัวออกมาแล้ว แฟนคลับก็สบายใจได้ค่ะ
ครับ
โหน่ง ชะชะช่าโพสต์ภาพคลายข้อสงสัยงานนี้มีภรรยาร่วมเฟรมจากก่อนหน้านี้คือหลายคนก็จับตาไงเพราะข้อความที่โพสต์รูปวันเกิดที่ไร้ภรรยารวมถึงหม่ำจกมกที่พูดเหมือนบอกอะไรบางอย่างก็เลยกลายเป็นประเด็นสงสัยว่ามีปัญหากับภรรยาโดยภาพที่โหน่งโพสต์นะคะเป็นการเป่าเค้กวันเกิดของบุรีลูกชายโดยมีคุณนกภรรยาร่วมด้วยคุณโหน่งก็เขียนแคปชั่นนะคะบอกว่า Happy Birthday บุรีเจ้าของร้านบะหมี่โหน่งตัวจริงไม่โกหก งานนี้ก็ยังมีเพื่อนตลกในวงการมาอวยพรน้องบุรีกันเพียบทั้งอโนตเชิญยิ้มพี่นุ้ยเชิญยิ้มเท่งเถิดเทิงและจ๊ะนงผณี
อืม
ซึ่งก็มีคอมเมนต์จากคนใกล้ชิดนะคะที่เผยว่าเมื่อวานนี้พี่นกอยู่ร้านใหม่กว่าจะเคลียร์เสร็จก็ดึกแล้วก็เลยให้ลูกๆเป่าเค้กกับพ่อไปก่อนจ้ะเพราะวันนี้ก็ต้องมาเป่าเค้กวันเกิดกับบุรีอีกอยู่แล้วงานนี้ก็ทำเอาหลายคนสบายใจขึ้นเยอะ เอาจริงๆนะชาวโซเชียลเขาเก่งเนาะ
อืม
คนนี้ไม่ค่อยลงรูปคู่คนนี้หายไปคนนี้ไม่
เนี่ยพูดถึงข่าวเนี้ยมันเลยมาถึงข่าวที่มันล่าสุดเนี่ย
นี่ไง ใช่ไหมล่ะคือเราอะเราดูผ่านๆเราไม่เคยไปนั่งสังเกตหรอก
คือผมเองอ่ะต้องยอมรับอย่างนี้ผมก็ไม่ได้มีปัญหาภรรยานะ
แต่ก็ไม่ค่อยลง
เออ
ไม่ค่อยลงอยู่แล้วคนเนี้ย
คือคือ คืออันนี้ เรามีความรู้สึกว่าตอนเราเป็นแฟนกันเราลงมากกว่าแต่ก็ไม่ใช่แต่งงานแล้วมันไม่สวีทเลยไม่ลง
อ๋อ ไม่เพราะมันอยู่ด้วยกันทุกวันไงมันเลยไม่ได้มี occasion ว่าแบบเฮ้ยวันนี้เราดินเนอร์กันถ่ายมันไม่ใช่เพราะมันอยู่ด้วยกันทุกวัน
เออก็ไม่รู้จะลงทำไม อ่ะมาถึงประเด็นของน้องอ่ะว่ามาก่อน
เดี๋ยวก่อนอย่างเรื่องเป่าเค้กอ่ะคือหญิงเกิดกับบ้านหญิงเลยไงเมื่อวานนี้หญิงก็ไปกินข้าวกับที่บ้านที่ครอบครัวเขาก็มีเค้กให้สองก้อนเพราะว่าเมื่อวานวันที่เจ็ดวันเกิดหญิงวันที่เก้าวันเกิดหลาน
อ่ะเล่า เออ ครับ อ่ะ
เขาก็เตรียมให้คนละก้อนสุดท้ายอีนี่ง่วงมากไงเออไม่ไหวแล้วสามทุ่มกลับบ้านแล้ว
อ่ะ ครับ ครับ
ลืมเป่าเค้กว่ะ
อ๋อ
<laughs> คือนึกออกปะมันไม่ใช่สิ่งสำคัญอีกต่อไปไงเข้าใจปะเขาก็เลยเป่าหลานคนเดียวก็เลยเป่าเค้กไปเลยอย่างเงี้ย
อ่าเข้าใจ โอ้โหก็เกิดมาสี่สิบกว่าปีแล้วไม่สำคัญแล้วน้องหญิง
มันก็สำคัญอยู่นะ
ดูกันต่อไปดีกว่าว่าจะอยู่อีกกี่ปี
นั่นน่ะสิไม่เป็นไรยังไงลุงเหลือน้อยกว่าเราอยู่แล้วล่ะ
<laughs>
<laughs> อ่ะยังไงคุณนิวเคลียร์ที่บอก
อ่าเมื่อกี้ คือคือมันมันเริ่มจากที่ว่าเพชรจ้าไม่ได้ลงรูปนิวเคลียร์เลย
อืม
ใช่ไหมก็เลยมีประเด็นว่า
นิวเคลียร์ก็ไม่ลงรูปเพชรจ้า
เออเขาเลิกกันหรือเปล่า
อืม
เสร็จปุ๊บไปมาตอนนี้มันกลายว่านิวเคลียร์ก็โดนหาว่ากำลังจะเปิดช่องใหม่สร้างกระแสหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ไม่พอนะล่าสุดมีคนไปสังเกตบอกไอ้นี่ไปทำศัลยกรรมมาหรือเปล่า
อืม
ไปทำศัลยกรรมไม่พอไปทำศัลยกรรมช่วงนี้ร้านไหนเปิดเหลือโอ้โหประเด็นมันยืดยาวเต็มไปหมดเลยนะฮะเดี๋ยวไปฟังข่าวนี้กันครับ
ค่ะ
เอ้าก็ต้องสู้ๆกันต่อไปนะฮะสำหรับ
<laughs>
น้องนิวเคลียร์หรรษาที่เพิ่งเจอดราม่านะครับถูกจับความสัมพันธ์ ว่าเจ้าตัวเนี่ยกับดีเจเพชรจ้าเนี่ยได้เลิกรากันไปแล้วก่อนที่จะเรื่องราวจะลุกลามบานปลายถึงเรื่องจมูกใหม่ของเธอ หลายคนก็บอกเอ๊ะ อ่ะคือเริ่มจากไม่ได้โพสต์รูปคู่กับสามีเพราะว่าไปทำจมูกใหม่มาหรือเปล่านะฮะชาวเน็ตก็เลยเบี่ยงประเด็นเรื่องเลิกลาไปแล้วล่ะกลับไปโฟกัสที่จมูกใหม่ของแม่นิวเคลียร์ที่มันทั้งโด่งทั้งพุ่งแต่ทรงสวยงามมากเลยนะหลายคนเลยสงสัยว่าไอ้ช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้มันมีคลินิกที่ไหนเปิดให้ทำจมูกกันบ้างเหรอ
อื ล่าสุดเพจดังก็ออกมาเฉลยแล้วนะคะว่านิวเคลียร์ไปทำจมูกมาจริงแต่ว่าตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม
สาเหตุก็คือไทก้าเนี่ยเอาเท้าไปโดนจมูกเกือบพังไปหาหมอหมอก็เลยแนะนำให้แก้ ทำให้ชาวเน็ตนะคะแห่ถามหาพิกัดรัวๆเลยค่ะหลายคนก็เลยเข้ามาเฉลยนะคะบอกว่านิวเคลียร์น่าจะไปทำที่เดียวกันกับอุ้มลักขณาเพราะมีคนไปเจอสาวอุ้มที่คลินิกแห่งหนึ่งแล้วก็ออกมาสวยเหมือนกันเลยละค่ะ
อืม
ส่วนเรื่องราคานี่ <laughs> ถ้าจริงนะแพงมากพี่ปอ
เท่าไหร่คุณ เท่าไหร่
แปดแสน
ฮะ
งานนี้เราก็เลยจะพาไปส่องวิวัฒนาการความสวยของนิวเคลียร์นะคะตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันเลยละค่ะ เออแต่ปัจจุบันมันดูเข้าที่เข้าทางแบบ
อืม
อืมแต่ถ้าแปดแสนไม่ไหวพี่ปอแพงไป
เอาจริงนะถามหน่อยมันมันมีใช่ไหมคลินิกในไทยถึงแปดแสนมันมีปะ
ไม่รู้หญิงไม่รู้เลยอ่ะ
แต่ผมว่าไม่น่าใช่นะแปดแสนนี่แพงมากนะ
ไม่น่าแต่ก็ไม่แน่ไงคือถ้าเลาะเอาซี่โครง
เออ
มาทำ
เออ
แล้วก็ฉีดไขมันเข้าไปด้วยให้มันดูซอฟต์อะไรอย่างเงี้ยคือมันมีวิธีแบบนั้นไงหญิงก็เลยเดาว่าถ้าจริงอ่ะคืออาจจะใช้หลายขั้นตอนไง
แต่ก็
แต่ก็ไม่น่าถึงแปดแสน
แต่ไอเรื่องตังคง อย่างเพชรจ้าเนี่ย
ไม่มันมีอีกแบบหนึ่ง
ยังไงคุณ
ราคาจริงๆไม่ถึง
เออ
แต่ทางคลินิกอะ up เอาไว้
อ๋อ
อัพไว้ว่าเนี่ยแปดแสนแต่ถ้าคุณมาปุ๊บอะลดราคามีโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นส่วนใหญ่จ่ายจริงไม่ถึง
เผื่อต่อ เนอะใครจะไปจ่ายตั้งแปดแสน
อืมแปดแสนบ้าแปลงเพศได้เลยแปดแสนอะอันนี้พูดเรื่องจริง
<laughs> ผมแค่หมดเออผมก็เออเออเออแพงเกิน
อ๋ อ มามากันที่ไมค์
อ่ะ
พิรัชต์ดีกว่านะคะโอ้โหได้เล่นหนังฮอลลีวูดเดี๋ยวเราไปดูบทสัมภาษณ์ของเขากับเรื่องนี้กันค่ะ
ครับ อืม
The Misfits ค่ะ ใกล้จะได้ชมกันแล้วนะคะสำหรับหนังฮอลลีวูดเรื่องแรกของไมค์ พิรัชต์หรือไมค์แองเจโลที่ทราบข่าวกันมาพักใหญ่ๆว่าเขาจะได้ประชันบทบาทกับ Pierce Brosnan อดีตพระเอกเจมส์บอนด์
อืม
ดับเบิลโอเซเว่นค่ะ ล่าสุดนะคะตัวอย่างหนังเนี่ยปล่อยออกมาแล้วเหล่าแฟนๆนี่ทั่วเอเชียบอกเลยว่ากรี๊ดกราดไมค์ พิรัชต์มากๆบทบาทเขาเด่นไม่เป็นสองรองใครเลยนะคะ
จริง
กับผลการหนังปล้นบรรลือโลกว่าแล้วทีมข่าว True Inside เอช ดี ก็จะนำเอาบทสัมภาษณ์พิเศษของไมค์เกี่ยวกับการได้ร่วมงานกับ Pierce Brosnan รวมถึงความท้าทายในการถ่ายทำหนังเรื่องนี้มาฝากกันค่ะ
The name's Ringo. That's Violet. My man Wick over there, the con artist formerly known as Prince.
Hello everyone, my name is Mike. Hello True Insight 朋友们，大家好，我是 Mike. สวัสดีเพื่อนๆชาว True Insight ทุกคนนะครับผม Mike ครับ It's challenging for me because it's my first Hollywood gig and and of course I was really nervous about it, and um, it was my first English speaking film. Well, and Wick is a little complicated as a character. Uh, he's like a little wicked, but not completely wicked, you know. Well, I have a lot of problem with like, you know, pronunciations, and uh, I had to work on that a lot. And uh, the character itself is not so hard because I've been like doing a lot of like, you know, films, T V series and everything. So it's, it's pretty simple. No, this is not my first, uh, auditions. It's, it's been more than ten, more than twenty, I don't know. But, uh, I've been uh, doing a lot of castings, sending, uh, self-tapes, and you know, it's, it's normal. It's like it's a normal process of, uh, actors in the States.
Push and keep pushing. No matter how hard they try, they know that they can't stop the mission.
You serious? With explosives? I'm always serious.
Total lockdown.
He gave me a really positive energy. Like he shook my hand and, and he said like, pleasure to work with you too. And, um, yeah, this movie is gonna be great. Well, I'm impressed with everyone actually. Um, like Pierce, Nick Cannon, Hermione Corfield, Jamie Chung, Rami. Everybody's so nice and they're really, really professional. Renny Harlin, the director, he knows what he's doing. He knows what he wants in the scenes. The easiest thing, I, I think there's no such thing in, you know, working. Um, the hardest thing, probably the, the scenes in the desert, and there was like a sandstorm or something. And so basically we need to be, you know, working inside the sandstorm, and it's like all the sands are in my eyes, my nose, my mouth, and I took a shower for like two hours after.
But there was a scene uh, is that I'd have to like take off my shirt at the beach. I woke up like extra early in the morning to go to the gym, and I was in the gym for three hours. And then I came up to like eat, and then I go back to the gym again for another hour, and then I go to do makeup, and then ready for the scene. It's worth it. I mean, like it, it shows. It shows my chest, my abs. Like it was like, ugh.
You don't have to come with us.
อินเตอร์จริงๆ โอ้โห เอาติดตามรอพิสูจน์กันได้เลยนะครับ The Misfits นะฮะ ผลงานฮอลลีวูดเรื่องแรกของไมค์ พิรัชต์นะครับ กำกับโดยเรนนี่ ฮาร์ลินผู้กำกับชาวฟินแลนด์ที่โด่งดังมาจาก Die Hard สอง แล้วก็ Driven เร็วๆนี้แน่นอน สิบเอ็ด มิถุนายน ก่อนที่จะปล่อยในระบบดิจิทัล บนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งนะครับ สิบห้า มิถุนายน คนไทยได้ดูกันกรกฎาคมเดือนหน้านี้ฮะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ